ยุคนี้มี 4D นี้นะคะ ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูแน่นอนค่ะ ดีแรกเลยนะคะ คือการคิดดีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรามาจากความคิดของเราทั้งนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องการความรวยต้องการความสำเร็จ คุณต้องทำให้ตัวเองคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ เพราะทุกอย่างในชีวิตเกิดจากความคิดของเรานะคะ และสิ่งที่สองเลย คิดดีแล้วก็ต้องพูดดีนะคะ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคำพูดที่ออกจากปากของคุณ อาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉะนั้นลองเปลี่ยนคำพูดของคุณดูนะคะ เพราะคนสำเร็จทุกคนเขาพูดถึงแต่สิ่งที่เขาต้องการพูดถึงแต่สิ่งที่เขาอยากได้ค่ะ และมันทำให้ชีวิตของเราเป็นไปตามสิ่งที่เราพูดนะคะ และก็ดีที่3เลยนะคะ ก็คือการที่คุณทำดีค่ะ หลังจากเราคิดดีพูดดีเราก็ทำดีได้นะคะ เพราะว่ามันส่งผลเชื่อมต่อกันค่ะ ถ้าหากวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จ อยากร่ำรวย อยากมั่งคั่งนะคะ เราต้องดูก่อนว่าการกระทำของเราสอดคล้องกับความร่ำรวยกับความมั่งคั่งหรือยังนะคะ วันนี้แค่ลงมือทำให้ตัวเองได้ก้าวไปข้างหน้า พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ตัวเองต้องการ คุณก็จะสามารถสำเร็จได้ค่ะ และก็สิ่งที่4นี้สำคัญมากเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่าการที่เรามีอารมณ์ดีค่ะ เพราะอารมณ์เท่ากับอนาคตนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีถึงแม้เราคิดดีนะคะ พูดดีทำดีแล้ว แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าอารมณ์ยังไม่ดีมากพอนะคะ ฉะนั้นการที่เราปรับเปลี่ยนอารมณ์จะสามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งและรวยรุ่งพุ่งทะยานในยุคออนไลน์อย่างแน่นอนนะคะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราแค่วันละนิด 1% ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมานั้น เราอาจจะเป็นคนมีอารมณ์ร้อนนะคะ วันนี้เราก็แค่มาปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราทำวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ฉะนั้นนำเอาไปใช้กันได้เลยนะคะสำเร็จเติบโตร่ำรวยรุ่งเรืองไปด้วยกันค่ะ และเจอกับครูนูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ